เนี่ยโอ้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 ยพวกเจ้าดูนี่ดิ
อะไรเหรอ
นี่อะไร
อะไรล่ะแบกทำไมล่ะแสดง
ก้อนเหล็กสนิม
ลักชั่ว
พวกเจ้ารู้ไหมทำไมแม่น้ำถึงได้เป็นสีแดง แล้วก็มีกลิ่นคาวแบบนี้
ไม่ไรล่ะ
เพราะเหล็กสนิมพวกนี้แหละ
อ๋อเหรอและอนุชาอดทนไว้หน่อยนะ อดทนไว้ก่อนนะ
ขอบพระทัยนะ
เอ้ย
อ๋อนั่นน้ำใสแล้ว
ใช่ใช่
น้ำใสแล้ว
ใสแดงแล้วแดงแล้วใสแล้วใสแล้ว
ใสแล้ว
ใส่ร้ายใส่ร้าย
น้ำใสแล้ว
ใสแล้ว
ใสแล้วใสแล้ว
ดูสิ
เหมือนเดิมแล้ว
ดูสิน้ำใสแล้วเราไม่ตายแล้วล่ะ
ใช่
น้ำใสแล้ว
ไม่ตายแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดีนะ
เหมือนเดิมแล้ว
แน่เป็นไง
เจ้าดูนี่ ข้าก็ถูก ยาพิษเหมือนกัน
อะไรเนี่ย
ท้องป่อง
ท้องท้องบวม
ท้องเด็กผี
บวม
ท้องแก่นะ
เด็กผีเหรอมีมีมี
ราชครู
ผีเหรอ
ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำในนี้ทำไมถึงถูกพิษได้
นั่นน่ะสิ
นั่นสินั่นสิเพราะข้าดื่มยาพิษในชามนี้เอง
ท้องป่อง
เป็นยาที่พระอาจารย์ต้มให้ราชินีไง
ใช่นี่
ทำไม
นี่คือช่วยหลักฐาน
ยังไงกันล่ะ
ผู้คนที่ตายอย่างประหลาดนั่น
เชื่อ
คนที่กินน้ำแบบนี้ และถูกวางยาจนตาย
โอ้เป็นไปได้ยังไง
ไม่จริงมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ใส่ความกันหรือเปล่า
นี่ก็แปลว่าหินที่ลอยขึ้นมาเป็นฝีมือนางด้วยนางให้ร้ายราชินีให้คนเสื่อมศรัทธาเพื่อตัวของนางเองเนี่ยอย่างคนเนี้ยอย่างคนเนี้ยเนี่ย
เนี่ยนะ
เฮ้ยแง่
ที่ข้าไม่เข้าใจก็คือ
โอ้โห
ราชินีเสียศรัทธาแล้วข้าจะได้อะไรล่ะฮะ
เฮ้ยเจ้าเสียโอกาสที่ราชินีจะลองดื่มน้ำพิษ บอกว่าบ้านเมืองขาดผู้นำไม่ได้ กล่อมให้พระนางเขียนพินัยกรรม ท่านจึงตัดสินพระทัยระบุจะยกบัลลังก์ให้ราชครูเจะจะหลอกให้ราชครูวางยาราชินีแล้วก็ฆ่าราชครูฐานลอบปลงพระชน แค่เนี้ย เจ้าก็จะได้เป็นราชินีสมใจนึกแล้วฮ่า
นั่นสิ เจ้าคงคิดไม่ถึงว่าข้าจะชิมยาให้ราชินีก่อน
มาถึงตอนนี้ข้าก็ไม่มีอะไรจะพูด พวกเจ้าจะเอายังไงล่ะ
ท่านแน่
ทหาร
ค่ะ
จับตัวนางเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ส่งยาแก้พิษมาเดี๋ยวนี้
นั่นสิส่งยาแก้พิษมา
เอายา
เอายาแก้พิษมา
เอามา
ยาแก้พิษมาสิเร็วเข้า
เร็ว
เอามาเดี๋ยวนี้นะ
ยังอีก ไม่ให้ค่าเลย
ลุกขึ้นเถอะ
ราชินี
ราชินีทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ราชินีทรงพระเจริญ
ลุกขึ้น
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เฮ้ยคิดดูทำไมอาจารย์ต้องไปอัญเชิญพระไตรปิฎกด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย
กระเด็นกระดอนไปยุบมาไม่ใช่ดิ
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ไปไหน
อาจารย์
ฮะเฮ้ย
ฟัง
อุ้ยโอ้ยเขาเป็นเทพนี่
อะไรอ่ะ เทพสามองค์ด้วยเหรอ
เทพสามองค์
พวกเขาเป็นเทพต่างหากล่ะเออเผลอไปด่าเขาไว้ตั้งเยอะ
โอ้ยเทพต่างหาก ดูสิพวกเขาเป็นเทพละ
เห็นไหม
เออ
นั่นไง
เขาจะโกรธเราไหมเนี่ยฮะ
นั่นไง
พระอนุชา เข้ามาสิ เจ้าคงจะอายใช่ไหม ผู้เจ้าสองคนออกไปก่อน
ค่ะ
เจ้าคงยังโกรธข้าอยู่เลยสิ คิดว่าข้าจะฆ่าเจ้าเหรอ ข้าจะทำได้ยังไงกันล่ะ ข้าไม่ได้ให้คนจับมัดกับหินแต่มัดกับไม้ให้ลอยไปตามน้ำข้าให้คนซุ่มรออยู่ที่ปลายน้ำ เพื่อช่วยเจ้าขึ้นมาไง
อืมอืมอืม
ทั้งหมดเนี่ยต้องโทษร่างกายของข้า แต่เดิมตอนที่ข้าจะกลายร่างเป็นคน คิดจะย้ายร่างผ่านพิษจะเข้าไปในตัวของราชินีนั่น แล้วก็กลายร่างเป็นราชินีแทนนาง และรับเจ้าเป็นพระสวามี ก็ไม่ต้องเหนื่อยแรงขนาดนี้ แต่นางพระอาจารย์ดันเสี่ยงชีวิตมารับแทน พิษของข้าดันเข้าไปอยู่ในตัวนางแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องเป็นนาง
อามิตรพุทธ อาตมาขอเตือนอย่าได้เสียแรงเปล่าอีกเลย รักษาสิ่งที่บำเพ็ญมาตั้งใจบำเพ็ญต่อ จะได้สำเร็จมรรคผล ปล่อยอาตมาไปเชิญพระไตรปิฎกเธอ
<laughs> ข้าว่าแล้วว่าเจ้าคงไม่ยอมเชื่อฟังง่ายๆแน่ แต่คงยอมฟังเพลงนี้ใช่ไหม ก็ได้